สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เชื่อว่าคุณสาวๆหลายคนที่ได้แต่งงานแล้วก็คงจะไม่อยากให้มีวันที่ต้องเลิกรากับคุณสามีอย่างแน่นอน แต่ด้วยความที่นิสัยบางอย่างที่ติดตัวมา หรือการกระทำบางเรื่องที่อาจเผลอแสดงออกมาโดยไม่ทันได้ตั้งตัว อาจทำให้คุณสามีเกิดความรู้สึกรับไม่ได้ ผลก็คือต้องแยกทางกันในที่สุด เพียงเพราะนิสัยบางประการเท่านั้น ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่นิสัยยอดแย่ของผู้หญิงที่ทำให้คุณโดนทิ้ง นำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน เพื่อไม่ให้คุณสาวๆต้องพลาดกันอีก ส่วนจะมีอย่างไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง เสียงดังและขี้โวยวาย บางครั้งคุณสาวๆก็เผลอแสดงความไม่พอใจหรืออารมณ์เสียออกมาด้วยการใช้เสียงดังและโวยวายต่อว่าคุณสามีโดยที่ประเด็นที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่จำเป็นจะต้องเริ่มต้นด้วยการตะคอกหรือเสียงดังซึ่งหากว่านิสัยแบบนี้เกิดขึ้นเพียงครั้งหรือสองครั้งสามีของคุณอาจจะยังพอรับได้แต่ถ้าเป็นอยู่บ่อยๆจนถึงขั้นเป็นประจำแล้วล่ะก็คงไม่ดีต่อการใช้ชีวิตคู่ของคุณอย่างแน่นอนครับ ข้อที่สอง ขี้หึงเกินเหตุ เข้าใจครับว่าการมีสามีรูปหล่อก็ต้องหึงหวงก็เป็นธรรมดาครับแต่สิ่งสำคัญก็ต้องไม่ลืมว่าบางครั้งสามีของคุณก็ต้องมีกลุ่มเพื่อนที่ทำงานหรือเพื่อนสมัยเรียนซึ่งพวกเขาเหล่านั้นอาจเป็นกลุ่มเพื่อนที่รักสามีของคุณไว้ใจกันสนิทกันมากๆจนถึงขั้นแตะเนื้อต้องตัวกันได้บ้างและถ้าคุณเกิดหึงจนเกินเหตุแล้วพลานทำให้เพื่อนต้องเลิกคบกันละก็โอกาสที่สามีของคุณจะไปมีกิ๊กจริงๆอาจเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ข้อที่สาม บ่นได้ทุกเรื่อง ใครเล่าจะไปทนคนบ่นได้ตลอดเวลากันครับเพราะไม่ว่าจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ถูกบ่นซะแล้วลองคิดถึงตัวคุณเองดูว่าหากคุณกำลังจะไปช้อปปิ้งหรือกินอาหารโปรดแล้วถูกคุณสามีบ่นตั้งแต่เช้ายันเย็นก็คงจะทนไม่ได้อย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วใจเขาใจเราครับหากคุณสามีอยากดูบอลก็ปล่อยๆให้เขาได้ดูบ้างหรือถ้าจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆบ้างก็ปล่อยให้คุณสามีไปโดยไม่ต้องบ่นจะดีกว่าครับ ข้อที่สี่ อารมณ์ร้าย สำหรับนิสัยในข้อนี้นั้นเรียกได้ว่ารวมเอาทุกข้อที่กล่าวไปแล้วมาไว้ด้วยกันเลยก็ว่าได้ครับเพราะหากคุณเป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์รุนแรงชอบวีนชอบเหวี่ยงอยู่ตลอดเวลาราวกับว่าเป็นวันนั้นของเดือนแล้วล่ะก็เชื่อเถอะครับว่าสามีของคุณคงจะไม่ทนคุณอย่างแน่นอนผลสุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยการหย่าร้างแบบไม่ต้องเดากันเลยทีเดียวล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับสี่นิสัยยอดแย่ของผู้หญิงที่จะทำให้คุณโดนทิ้งจากทุกข้อที่ได้กล่าวมารู้อย่างนี้แล้วคุณสาวๆทั้งหลายก็ลองไปปรับเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีทั้งหลายนี้ให้ลดลงหรือจะให้ดีก็อย่าให้มีนิสัยเหล่านี้อยู่เลยจะดีกว่าเพื่อทำให้ความรักของคุณกับสามีเป็นไปอย่างราบรื่นยังไงล่ะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ